สวัสดีค่ะ พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกคนเนาะค่ะ พ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะกับยายผึ้งแบ่งปัน มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเปิดราคางัวผู้น้อยเด้อค่ะ เป็นคลิปจากทางบ้านค่ะเพิ่นส่งมา พิกัดก็อยู่บ้านยางลุ่ม ตำบลไร่น้อย อำเภอเมือง จังหวัดอุบล เพิ่นก็มีงัวผู้น้อยมาเปิดราคาอยู่ตัวหนึ่งเด้อค่ะ งัวตัวนี้เพิ่นสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบสามบวกเด้อค่ะ อายุเพิ่นก็หนึ่งปีสองเดือน เป็นลูกของซุปเปอร์เอ็กซ์เด้อค่ะ มีใบมีหลอดให้เรียบร้อย ตัวนี้บ่มีตำหนิหยังเด้อค่ะ รับประกันขาทกขาถอนทุกอย่างเลย รับประกันบ่มีตำหนิ เพิ่นก็เปิดราคาอยู่ที่สามหมื่นห้าพันเด้อค่ะ สามหมื่นห้าพันบาท สนใจโทรไปหาเพิ่นเลยเด้อค่ะ หรือว่าถ้าบ้านอยู่ใกล้ๆเพิ่นก็ไปเบิ่งตัวจริงนำเพิ่นเนาะค่ะ อยากสอบถามหยังเพิ่มเติมโทรไปหาเจ้าของเพิ่นเลยค่ะ คุณฟิล์มเบอร์โทรเพิ่นกะ ศูนย์หกสี่ หกศูนย์สี่ เก้าสองสามห้า บ้านยางลุ่ม ตำบลไร่น้อย อำเภอเมือง จังหวัดอุบล สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายผึ้งนำแหน่เด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ